นี่เป็นวงจร regulate ใช้กับวิทยุสื่อสารนะ ประมาณ สิบสอง โวลต์เนี่ยสัก สิบห้า แอมป์ได้ อยู่ที่หม้อแปลงตัวนี้นะ แต่อยากได้มากก็ขนานเข้าไปอีก อันนี้เป็น protect อันนี้ใช้จุดหนึ่งขนานกันหลายตัว ถ้า R ตัวนี้มากก็จะตัดช้า อันนี้ อยู่ตรงนี้นะวงจรนี้ ปรับโวลต์ได้ อันนี้ R สามจุดสาม โอห์ม สามตัวก็สิบแอมป์ test load ดู อันนี้พัดลมมันดังไม่เกี่ยวนะนะลดนิดหน่อย เอาออก อันนี้จะดูว่า protect ต้องทำงานไหมเราช็อตเลย ให้ดูดูไฟ เข็ม anti สุดเลย ยังอยู่ ครับ โอเค เนี่ยทำงานได้จ่ายโหลดได้เหมือนเดิม